สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะกุ้งจะพาลูกค้ามารีวิว ตัวผานติดอุปกรณ์มือสองนะคะสำหรับติดรถไถซึ่งมีหลายตัวด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นผานราคาเบาๆนะคะ หากลูกค้านะคะท่านใดกำลังมองหาผานรถไถมือสองไม่ว่าจะเป็นโรตารี่ผานพรวนนะคะ ก็อย่าพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ผานตัวแรกกันเลยนะคะ สำหรับผานตัวแรกนะคะจะเป็นผาน ของผานพรวนนะคะ มี 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 ใบนะคะ เป็นผานของรุ่น M95 หรือ 85 นะคะ สามารถใส่ได้นะคะ ใบเต็มนะคะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้า ราคาอยู่ที่ 30,000 บาทนะคะสำหรับผานตัวนี้ หากใครกำลังมองหาผานติดรถรุ่น M85 รุ่น 95 นะคะ ผานราคาประหยัดสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ ผานตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น DH225C สำหรับติดรถ L28 L30 L32 นะคะ หรือว่าจะใส่ 34 แรงก็ได้นะคะ เป็นผาน 5 ใบนะคะ ผานพรวนสภาพใหม่มากๆ ใบเต็มนะคะ ดูสภาพนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ ลูกค้าใบเต็มนะคะ ถัดมาเป็นผาน 4 นะคะ ผาน 4 ใบนะคะ แล้วก็เป็นผานรุ่น ใส่กับ 45 47 แล้วก็ 50 นะคะ ราคาอยู่ที่ 22,000 บาทนะคะ สภาพ คือสภาพใช้ได้ลูกปืนแน่นนะคะ แต่แค่สีไม่สวยลูกค้า เป็นผานที่แบบจอดไม่ได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะคะ วางไว้ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ 22,000 บาทนะคะ สำหรับ ตัวนี้ไม่ได้ขาย แล้วก็ ตัวนี้นะคะเป็นผาน DH225C นะคะ20,000 เช่นเดียวกันนะคะ สภาพ คือตัวใบขี้เมา ตัวผานยัง สภาพแทบไม่ได้ใช้งานเลยลูกค้าผานใบเต็มมากราคา 20,000 บาทนะคะ ถัดมาเป็นผาน 3 นะคะ ของรุ่น L47 L50 นะคะ ราคาอยู่ที่20,000 บาทนะคะ ลูกค้าผาน 3 นะคะ ถัดมาตัวนี้ขายแล้ว ตัวนี้นะคะเป็นตัวย่อยกิ่งไม้นะคะ นี่เลยของยี่ห้อนี้ ลูกค้าคือเจ้าของเก่าเป็นของฝรั่งนะคะ เขาซื้อมาใช้ได้ไม่กี่ครั้งเองนะคะ ไปพร้อม มีเพลานะคะ มีตัวยอยชุดเพลาปั่นเรียบร้อย สามารถซื้อไปแล้วใช้งานได้เลยนะคะ ตัวย่อยกิ่งไม้นี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ หากสนใจรูปภาพเพิ่มเติมแจ้งกุ้งได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นผานของรุ่น L32 3028 นะคะ เป็นผานพรวน 5 สภาพใหม่ๆ ราคา 20,000 บาท อยากได้ตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อน ตัวไหนอีก ตัวนี้ติดจองแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นโรตารี่ 183F นะคะ ติดจองเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโครงผาน ตัวนี้อยู่ที่ 13,000 นะคะ นี่หากลูกค้าสนใจนะคะ แจ้งได้เลยนะคะสำหรับใส่รถรุ่น L36 L40 ได้นะคะ ส่วนใบดันเป็นชุดใบดัน อันนี้ชุดใบดันตัวนี้ขายหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าใครสนใจสอบถามมาได้นะคะ มันก็จะมีบางชุดที่เป็นใบดันคานบนที่ร้านเรามีอยู่นะคะ สามารถถามมาได้เลยถ้าหากลูกค้าสนใจใบดันคานบนเริ่มต้นตั้งแต่ 15,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้เช่นเดียวกันจะเป็น DH225C นะคะ ผานรุ่น L28 L30 L32 นะคะ มีหลายตัวเลยราคา 19,000 20,000 22,000 คือแล้วแต่สภาพมีหมดแต่สภาพสวยหมดใช้งานได้นะคะ แล้วก็ผานตัวนี้นะคะ ใช้กับรุ่น 3640 ได้เลยนะคะ หรือ 34 ก็ได้ 17,000 นะคะ ตัวนี้ 8,000 นะคะ ลูกค้า หากสนใจตัวไหนสอบถามได้เลยนะคะ ตัวนี้ 12,000 นะคะ ลูกค้า นี่เลย ติดกับรถเก่านอกก็ได้นะคะ แล้วตัวนี้ก็ 15,000 นะคะ อันนี้คือจริงๆไม่ได้มีอะไรแค่ของเจ้าของเก่าเอามาดามไว้ให้มันหนักมากขึ้นนะคะ ค่ะ รุ่น DH225C มีหลายตัวนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ใส่กับ L34 L36 L40 ได้นะคะ อยู่ที่ 16,000 บาทนะคะ ตัวนี้เช่นเดียวกันจะเป็นรุ่น L32 นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ DH245 -6F นะคะ ราคา 15,000 บาท ใส่กับรุ่น 47 นะคะ รุ่นถึงรุ่น 50 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้สภาพยังดีอยู่นะคะ ใบเต็มพร้อมใช้งาน 15,000 บาทนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้ติดจองแล้วข้ามไป ตัวโรตารี่เหลือ RX 165E นะคะ 2 ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน 37,900 บาทนะคะ ไปตามสภาพนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ 39,900 บาทนะคะ ใส่กับรถรุ่นโรตารี่ที่ใส่กับรถรุ่น L40 L36 นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมี ตัวนี้ RX 183 ตัวนี้ติดจองแล้วติดจองทั้ง 2 ตัวแล้วสำหรับ 18 รุ่น RX 183 นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็วันนี้ที่กุ้งเอามารีวิวกันนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ 0634539224 นะคะราคาผานราคาเบาๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่ทันคลิปนี้นะคะ กุ้งแนะนำกดติดตามไว้รอเลยนะคะ เพราะกุ้งก็จะมาลงเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ